ทุกคนมีคนอยากมีประเด็นนะครับ คือ จะเอาไหม คือผมขอประจานสองช่องนี้ ให้ทุกคนรู้นะ และเดี๋ยวผมจะไปให้คนดังเขาให้ไป report คือผมฝากเขาด้วยนะ คืออยู่ดีๆ ให้ผมเดี๋ยวผมมานะ คือดูนะ ช่วงนี้ก่อน เวลามันพูดอะไรมันโม้หมดเหรอครับ มันโม้เก่งพลังไฟในแม่งดูหนังจีนเยอะครับพวกเนี้ย แล้วก็ อันนี้หาก่อน นั่นเนี่ยใครกลัว ผมก็นะผมก็เฉยๆนะ คือพวกนั้นดูนานไป report ช่องนี้แล้ว
ซีดีฮะผมจะมาบอกว่าที่ผมทำดราม่าสั้นเนี่ยมันไม่
คือดูคอมเมนต์ มันไม่ใช่ดราม่าครับ คือมึงโม้ไปเองคลิปตัดต่ออะเรื่องเล็กๆในไอดีอะไรในมิโนเวอร์ ขอบคุณครับเราเห็นด้วยไอดี นี่ไอดียูทูบเราอยู่มิโนเวอร์ ร่วมมือกัน คือผมก็ทำมานาน เพราะเหอะแล้วก็กรุณาดูที่มันนะ แล้วคุณเกี่ยวอะไรด้วยครับมันเป็นเรื่องของผมโดยที่ผมอยู่เฉยๆผมอยู่เฉยๆคือเขาแพ้ผม20-10เขาไม่มีกฎอะไรทั้งสิ้นผมก็ตามสบายเขาอะคือเขาใช้ อะไรเว้ยเขาใช้ทันจิโร่ ปานวาลีอันนั้นเว้ยไม่ใช่ปานวาลีก็โง่เลยเฮียพวกเนี้ย เขาใช้ทันจิโร่ใช่ไหมผมก็ใช้ไซนามะก็เรื่องปกติปะที่คนเขาจะใช้ตัวแพทโกงในแบบเนี้ย แต่เนี้ยมันไม่รู้เว้ย ดูนะเนี่ยอยู่เขาทำคลิปขอโทษแล้วก็ทำมาคลิปประจาน
สวัสดีนะวันนี้ผมจะมาประจานช่องดีโออะเนื่องจากเกมที่ผมเล่นวิดีโอเว้ยในวิดีโอมันท้าหนึ่ง
เอาครับดู
ผมก็ที่เขาท้าหนึ่งหนึ่งแต่ย้ำผมออกกฎ
ตรงไหนครับ
ตอนนั้นเป็นความลับว่าห้ามใช้
ตรงไหน บอก
one for all
โอเค one for all นะจำพูดไว้ one for all
เอ้ยน่าจะเป็น one punch man อะห้ามใช้เล่ไม่เสือกใช้เว้ย
ไม่ใช่ เสือขี้อะไรครับเมื่อกี้คุณบอกว่า one for all
อันนี้ผมไม่ได้บอกให้เขาใช้นะแล้วคือผมใช้ทันจิโร่อะ แล้วผม ทันจิโร่ skill มันที่มันมีแบบต่อยแบบตีเดียวตายมันไม่มีมันมีศูนย์อะ
ปัญหาคือดูไหม
คุณไม่รู้เดี๋ยวคุณไปดูมาใหม่นะเรื่องวันพันแมนอะบางทีเขาก็ต่อยรู้นะ คุณไปดูมาใหม่นะวันพันแมนอะไปดูมาใหม่นะ
ผมไม่ดูอยู่แล้วครับ
คลิปนี้ยังเท่านี้ครับสุด
แล้วก็ดูนะแล้วคือแล้วมันดูฝั่งคลิปผมมั่งที่ผมทำอะไรไปผมก็อยู่แบบอยู่เฉยๆไม่เกินเขตนะ นี่คือผมก็ไปดูช่องเขานะ
คือถ้าเราจะสรุปดราม่าแบบนี้ก็ ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ
การดู23 ครั้ง
ถ้าจะสรุปดราม่าแบบนี้ก็ไปสรุปที่อื่นนะ
ตายแล้วว่ะ เฮ้ย
หนึ่งเดี๋ยวกูไปดูก่อน มีด้วยเหรอ เนี่ย เดี๋ยวผมมาดูก่อน เดี๋ยวผมหาคลิปก่อนคลิปไปอ่านก่อนแป๊บนึง ดู
มาดูนะ
กาก กูรู้กาก
คือแล้วเนี่ยคือผมก็อยู่เฉยๆแล้วนะ คือเขาบอกมาเขามาสรุปดราม่าแบบไม่มีหลักฐานอะไรทุกอย่างเขาว่าผมปั๊มซับ หนึ่ง กลายเป็นหนึ่งกรณีแล้วนะคือกล่าวหามั่ว คือกลายเป็นสามารถแจ้งความได้หนึ่งกรณีกล่าวหามั่ว แล้วก็มีผู้ สุ่มรัวล่มคิดคือแบบประจานช่องผมคือตอนที่ผมไม่มีอะไรเลยไม่ทำอะไรกับเขาเลยเขา มั่วเอง อันนี้คือผมก็แกล้งเขาเลยผมก็แบบ
ว่า
ผมก็นั้นเว้ยแบบ
บางคลิปผมตัดต่อ
ถ้าเดี๋ยวเขาตัดต่อจริงไหน intro เขา ผมก็ขี้เกียจใส่ intro ไง
ไอ้คลายมาสเตอร์นะฮะคุณอย่ามาอ้าง
ขายมาเตอร์ใช่ ไม่ได้อ้างครับ
ผมเปล่า ถ้าเกิดการดูของคุณมันมากผมยอมชนะคุณไม่เอาคลิปเก่าเอาคลิปใหม่นะครับ
ผมก็โชว์เลยนะเพราะเพิ่งตัดสดๆเลย
จบเพียงแค่นี้
เข้าใจด้วย
จำไว้
ไอ้กาก
อย่ามาด่าคนอื่นว่าไม่เคยตัดต่อทั้งที่ตัวเอง ก็ยังใส่ intro มั่ว
โทโม
ไอ้กา
เชื่อผมยังเนี่ยคือผมแบบถ้าผมจะตัดต่อผมก็ตัดต่อกากจริง ดูเพลงคุณการตัดต่อแบบนี้คุณยังไม่มีเลย แล้วคือผมก็ไปอย่างนี้ไง คือผมก็ใช้แค่4 คนไม่290คือมาถึงผู้ติดตาม คือเพื่อนมึงอ่ะมึงให้มาปั๊มซับแน่นอนอย่างแรกคือผมไปดูจากหลักฐานช่องมันคือผมมีหลักฐานหมด จากฝั่งนู้นมามันใช้เพื่อนปั๊มซับหนึ่งนะ มันใช้เพื่อนปั๊มซับแล้วก็ ยังไม่หมดครับ
สวัสดีนะวันนี้ผมจะ
ไปดูคลิปขอโทษผมครับ ไปดูคลิปขอโทษผมครับเขาบอกเขาใช้เพื่อนปั๊มซับให้ผมก็ไม่เคยใช้เพื่อนปั๊มซับให้นะ คือเขาจะมากดติดตามให้ผมเองถ้าเขามีหลักฐานเขาก็ต้อง เอาหลักฐานมาโชว์ผมดิคลิปแบบคลิปเหตุการณ์เรียกเรียนไทม์ไลน์หมดเลย
แป๊บนึงนะ
ฟังดีๆนะครับ
ครับวันนี้จะมาขอโทษช่องดีโอครับ
เออเขาขอโทษ
ไปเลย
คำขอโทษมึงอยู่ไหนละ
หาช่องดีโอแป๊บนะครับ ก็ ขอโทษช่อง คุณอะสามารถผมไม่ค่อยหัวร้อนง่ายครับ แล้วคือ เวลามีช่องไหนมาด่าผมอะผมจะไม่ค่อยชอบ
ไม่ค่อยชอบ คือกูอยู่ส่วนตัว กูแล้ว กูอยู่ กูปิด ไม่ให้ใครมายุ่ง คือหนึ่งหนึ่งกันจบ มึงหยุด มึงแพ้ มึงก็แพ้ มึงยังเขียนชื่อช่องผมเลย FD ดูชื่อช่องผม DF คือมึงตกภาษาเฮียอะไรวะ คืออะไร มึงแบบ มึงกล้าหาคนมั่วเกินเลย อยู่ดีๆ มึงมาด่ากู มึงเอาหลักฐานมาดิ แม่กูมีหลักฐานนู่นนี่นั่นครบหมดแล้ว แจ้งความคือแจ้งความทีเดียว ไอเดไปสิทธิ์ด้วย